สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เด็กๆ วันนี้นะคะครูตุ๊กกับครูเมย์นะคะ มีคำคล้องจองครอบครัวมาฝากเด็กๆค่ะ
พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูเมย์จะพาเด็กๆท่องให้ฟังก่อนหนึ่งครั้งนะคะ จากนั้นเราก็จะมาท่องพร้อมๆกันค่ะ
เราไปท่องกันเลยค่ะ ครอบครัวของฉันมีกันมากมาย
ปู่ย่าตายาย มากมายดูแล
ยังมีอีกหนอ คุณพ่อคุณแม่
คอยดูคอยแล รักแท้ห่วงใย อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆค่ะ
พร้อมหรือยังคะ ครอบครัวของฉัน
มี
มีกันมากมาย
ปู่ย่าตายาย มากมายดูแล
ยังมีอีกหนอ คุณพ่อคุณแม่
คอยดูคอยแล รักแท้ห่วงใยค่ะเด็กๆ คำคล้องจองนี้นะคะ ก็จะเกี่ยวกับครอบครัวของฉันนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ครอบครัวของเด็กๆที่เด็กๆเรียนกันไปแล้วก็มีใครบ้างนะคะอ่ามีคุณพ่อคุณแม่ แล้วมีใครอีกคะคุณเมย์
มีคุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย
และก็มีพี่กับน้องใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าทุกคนทำไมคะอยู่ด้วยกัน และก็รักกันคอยดูแลซึ่งกันและกันใช่ไหมคะคุณเมย์
ก็จะทำให้ครอบครัวของเรามีความสุขค่ะเด็กๆค่ะ ค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูเมย์และคุณครูตุ๊กก็มีเกมมาฝากเด็กๆ มีใครอยากเล่นเกมบ้างเอ่ย ถ้าเด็กๆอยากเล่นเกมนะคะ ต้องตั้งใจฟังนะคะ คุณครูเมย์มีคำถามค่ะ พร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ คำถามของคุณครูเมย์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวของฉันเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ คำถามมีอยู่ว่า ใครเอ่ยที่จะต้องออกไปทำงานนอกบ้าน เฮ้ย มีใครตอบคุณครูเมย์ได้บ้างเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใครเอ่ยคะ ที่มีหน้าที่จะต้องไปทำงานนอกบ้านก็คือ คุณพ่อนั่นเองค่ะ เก่งมากเลย เด็กๆทุกคนตอบถูกกันใช่ไหมคะ เก่งมาก คำถามที่หนึ่งได้สามดาวกันเลยค่ะ ต่อมานะคะ คำถามที่สองค่ะ ชุบ คำถามอยู่ในมือคุณครูเมย์แล้ว เฮ้ย ใครนะ มีหน้าที่คอยดูแลเด็กๆ แล้วก็ทำอาหารให้เด็กๆ รับประทานเวลาเราอยู่ที่บ้าน ใครเอ่ย เด็กๆช่วยคุณครูเมย์ตอบหน่อยค่ะ อุ้ย คำตอบเหมือนกับคุณครูเมย์หรือเปล่านะ ปิ๊ง ก็คือใครคะ คุณแม่นั่นเอง เก่งมากเลย เดี๋ยวไปเจอกับคำถามถัดไปกันเลยค่ะ
คำถามต่อไปนะคะเด็กๆใครกันนะที่ช่วยดูแลเด็กๆเมื่อเวลาคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่คุณพ่อคุณแม่ไปทำงานและอยู่คอยดูแลเด็กๆคะใครเอ่ยนะ ใครตอบได้คะ อ่าคือ คุณปู่หรือคุณตาแล้วก็ใครคะ คุณย่าหรือคุณยายนั่นเองค่ะ อ่าที่บ้านเด็กๆใครมีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอยู่คะ ยกมือเลยค่ะ เอาละค่ะคำถามต่อไปนะคะเดี๋ยวเราไปพบกันเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆคำถามต่อไปนะคะเอ๊ะ ใครเอ่ยมีหน้าที่จะต้องตั้งใจเรียนแล้วก็ต้องขยันมาโรงเรียนด้วยค่ะมีใครตอบได้บ้างคะ เด็กๆต้องรู้แน่ๆเลยนะคะคนที่จะต้องมีหน้าที่มาโรงเรียนแล้วก็ตั้งใจเรียนก็คือเด็กๆนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยนะคะคำถามนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมลูกเพราะว่าเด็กๆรู้จักหน้าที่ของตัวเองกันใช่ไหมคะว่าจะต้องตั้งใจเรียนจะต้องมาโรงเรียนแล้วก็ที่สำคัญต้องเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ของคุณครูด้วยค่ะสำหรับเกมวันนี้นะคะที่คุณครูเมย์กับคุณครูตุ๊กนำมาฝากเด็กๆสนุกกันไหมเอ่ยสนุกกันใช่ไหมคะเก่งมากๆเลย
ค่ะเด็กๆก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะครูตุ๊กกับครูเมย์นะคะมีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ
ค่ะเด็กๆพร้อมที่จะชมกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วเราไปชมนิทานกันเลยค่ะ
วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
เราจะไปบ้านคุณยายกัน
แม่ว่าก็ดีนะ นานๆครอบครัวของเราจะได้มาเจอกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา เย้ ดีใจจังเลย แล้วครอบครัวของเรามีใครบ้างคะ ครอบครัวของหนูมุกก็มีพ่อ แม่ หนูมุก และก็น้อง เป็นสมาชิกในบ้านจ้ะ บางครอบครัวอาจจะมีปู่ ย่า ตา ยาย ลุง ป้า และญาติคนอื่นๆอีกจ้ะ แล้ว ญาติของเรามีใครบ้างล่ะคะ ญาติ คือ ผู้ที่มีความสัมพันธ์กับครอบครัวของเราจ้ะ มีด้วยกันสองฝ่าย คือ ญาติฝ่ายพ่อ และญาติฝ่ายแม่ ซึ่งประกอบไปด้วย ปู่ ก็คือ พ่อของพ่อ ย่า คือ แม่ของพ่อ ตา คือพ่อของแม่ ยาย คือแม่ของแม่ ลุง คือพี่ชายของพ่อหรือแม่ ป้า คือพี่สาวของพ่อหรือแม่ น้า คือน้องของแม่ อา คือน้องของพ่อ เฮ้ย อย่างนั้น หนูมุกก็เป็นลูกของพ่อกับแม่ พ่อของหนูมุกก็ต้องเป็นลูกของปู่กับย่า ส่วนแม่ของหนูมุกและน้า ก็เป็นลูกของตากับยาย หนูมุกจึงเป็นหลานของปู่ ย่า ตา ยาย และน้า อ๋อ มีอาด้วย ใช่ไหมล่ะคะ <laughs> ใช่แล้วล่ะจ้ะหนูมุก ทั้งหมดน่ะ เป็นญาติผู้ใหญ่ของเราจ้ะ หนูมุกเป็นเด็ก ก็ต้องให้ความเคารพและเชื่อฟังท่านนะลูก ค่ะแม่ เมื่อเราอยู่รวมกันเป็นครอบครัว ทุกคนในครอบครัว ต่างก็มีบทบาทหน้าที่ต้องรับผิดชอบ ในฐานะสมาชิกของครอบครัวนะจ๊ะ
ในแต่ละครอบครัวจะต้องมีหัวหน้าครอบครัว คอยดูแลความเป็นอยู่ของคนในครอบครัว บางครอบครัวจะมีพ่อเป็นหัวหน้าครอบครัว แต่ครอบครัวของเราแม่จะเป็นหัวหน้าครอบครัวร่วมกับพ่อ ทั้งพ่อและแม่ดูแลความเป็นอยู่ของพวกเราทุกคนในครอบครัว
ส่วนตัวลูกเอง นอกจากต้องเคารพและเชื่อฟังพ่อและแม่แล้ว ยังต้องรู้จักช่วยเหลือตนเอง และช่วยทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆ เช่น ช่วยล้างชาม ช่วยรดน้ำต้นไม้ ช่วยเลี้ยงน้อง เพื่อเป็นการช่วยเหลือพ่อแม่อีกทางหนึ่งจ้ะ
การที่สมาชิกทุกคนในครอบครัวต่างรู้บทบาทหน้าที่ของตนเอง จะทำให้ครอบครัวอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะจ๊ะ
ค่ะ หนูมุกจะเป็นเด็กดี จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ ครอบครัวของเราเป็นครอบครัวที่มีความสุขที่สุดเลยค่ะ